สวัสดีเพื่อนสมาชิกเพจ ว.แหวนท่านชายทุกท่านครับ เช้านี้ผมพาทับทิมพม่าดิบเนื้อแก้วสวยๆเลยนะครับ จิ๋วแต่แจ๋ว ทับทิมพม่าดิบเนื้อแก้วจิ๋วแต่แจ๋ว วงนี้เนื้อแก้วมีขามีสตาร์ชัดเจน มีจ้ำชัดเจนนะครับ ภายใต้งานดีไซน์ตัวเรือน เงินชุบทรงทองคำขาวทรงโมเดิร์นนะครับ เนื้อแก้วของทับทิมพม่า ดิบนะครับ ตัวนี้เป็นทับทิมดิบสวยงามเลยนะครับจิ๋วแต่แจ๋ว ดิบก็ขายราคาปกตินี่แหละครับ เพื่อนๆสนใจก็เอาไปใช้งานได้ ทับทิมพม่าเนื้อแก้วจิ๋วแต่แจ๋ว เม็ดขนาดนี้ปกติเขาขึ้นงานเพชรแท้กันนะครับ วงนี้เสนอราคา 5,000 บาทครับ ไซส์นิ้วสามารถแก้ไขได้ทรงโมเดิร์น ตัดเพชรตัดขอบด้านข้างสวยงามนะครับ มียิง pink gold เพิ่มความโดดเด่นด้านบนหน่อย สำหรับคนหาแหวนไซส์ไม่ใหญ่มาก เม็ดนี้จิ๋วแต่แจ๋วทรงคุณค่าเลยสำคัญเป็นทับทิมพม่าดิบนะครับ เนื้อแก้วมีขา มีสตาร์มีจ้ำชัดเจนตรงตามตำราเหลือกินเหลือใช้ตามหลักความเชื่อของภาคเหนือครับ ผมอิสลามผมก็ขายเฉพาะความสวยงามครับ แต่เม็ดนี้ทรงคุณค่าแน่นอนครับ 5,500 บาทครับ ใครสนใจก็จับจองได้ครับ โทรมาได้ 0896468979 ครับ จิ๋วแต่แจ๋วทับทิมพม่าดิบสวยงามเลย เนื้อแก้วสวยๆจ้ำชัดเจนขาชัดเจนครับสวัสดีครับ